ช
ช
น
น
เฮ้ย นั่นเป็นลูกยายเกดนี่หว่าเฮ้ยมันกินเบียร์
โอ้ยเป็นอะไรเป็นอะไรเอาป้าเกลลี่
ป้าทำอะไรเนี่ย
มาเร็ว
พี่ใหม่โทรหาพี่หยกดีเมื่อไหร่จะมาเนี่ย
เออเดี๋ยวโทรหาให้ ฮัลโหลหยกมายังอยู่ที่เดิมแล้ว เดี๋ยวก็มาแล้วไหมรอแป๊บนึงพี่หยกซื้อของอยู่
Hello my friend my name is
สวัสดีจ้า เฮ้ย
นานๆทีฉลอง
มาแกะเลย แกะหน่อยดิ Thank you
อร่อยมาก
นี่ฟองอีกนะอร่อย
เฮ้ย นั่นเป็นลูกยายเกดนี่หว่า เฮ้ยจริงๆด้วย เฮ้ย มันทำอะไรกันนะ ผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง เฮ้ยมันกินเบียร์เฮ้ยมันกินเบียร์ เฮ้ย ต้องฟ้องแม่มันฟ้องยายเกดฟ้องยายเกด ไปดูใกล้ๆก่อนไปดูใกล้ๆ
มาเรามาชนกันหน่อยนี่เราสอบได้ 4.00
ถือว่าเราได้รถใหม่แล้วกันมา
มาไหม
แต่ว่าไม่ได้คะแนนเต็มภาษาอังกฤษ
เย้
อะไรนะ
ได้คะแนนเต็มภาษาอังกฤษ
หน้าอย่างเองเนี่ยคะแนนภาษาไทยยังไม่เต็มเลย
โอ้มันก็เกินไป
ใช่ชัดเลยลูกยายเกด อะไรเป็นผู้หญิงยิงเรือมานั่งกินเบียร์กับผู้ชายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องฟ้องแม่มัน ยายเกดจะรู้ไหมนะเนี่ยลูกทำตัวแบบเนี้ย เหลวไหลจริงๆต้องมีหลักฐานต้องมีหลักฐาน ยายเกดฟ้องยายเกดต้องมีหลักฐานไม่งั้นมันไม่เชื่อ
ช
เอาใช่โย ใช่โยใช่โย
งั้นชนแก้วกันใหญ่เลย เสร็จเรางานนี้เสร็จแล้วแน่ เรียบร้อย ไปดีกว่าฟ้องยายเกดดีกว่า โอ๊ย โอ๊ยอะไรหนูโทรศัพท์
เฮ้ยเดี๋ยวค่ะ เฮ้ยนี่มันคลิปพี่ใหม่กับพี่หยกแล้วก็พี่ไม้นี่นะป้าแอบถ่ายพี่เขา3 คนเหรอคะ
ป้าไม่ได้แอบป้าไม่ได้แอบป้าเห็นกับ
หลักฐานเต็มตาเลยค่ะพี่ไม้พี่หยกพี่ไม้
ไม่ ฟังป้าก่อนสิฟังป้าก่อน ฟังป้าก่อนอย่าเพิ่งพูดป้าจะพูดให้ฟัง ป้าจะพูดให้ฟัง
โอ๊ยเป็นอะไรเป็นอะไรเอาป้าเกลลี่
ป้าทำอะไรเนี่ย
มาเร็ว
ทำอะไรน้องผมเนี่ย
ทำอะไรเนี่ย
ก็ป้าคนนี้ค่ะเขาแอบถ่ายคลิปพวกพี่สามคน
ฝั่งไหนที่ไหนดูดีคลิปอะไรอ่ะ
ไหนคลิปอะไรเนี่ย
พี่ไม้ไปดูค่ะ
เฮ้ยป้านี่ป้าแอบถ่ายหนูได้ยังไงอ่ะ
เอาโทรศัพท์ฉันมานี่
นี่ป้า
ป้าแล้ว
แอบถ่าย
ถ่ายผมยังไงอ่ะ
ไม่ได้แอบถ่ายฉันไม่ได้แอบถ่ายเอามานี่ก่อน
แม่ถ่ายอะไรแล้วคลิปผมอยู่ในนั้นได้ไง
ไม่ป้าไม่ได้แอบถ่ายเนี่ยเธอกินเบียร์กันเห็นไหมเธอเป็นเด็กเป็นเล็กเธอกินเบียร์ไม่ได้
ป้าคะ
ไวเข้าใจไหม
ป้าใจเย็นๆก่อน
ป้าหยุดก่อน
ไปให้แม่ดูให้แม่เธอดูให้แม่เธอดูเป็นหลักฐานพวกเธอกินเบียร์กัน
หนึ่ง
สิงเนี่ยสิงเนี่ย
สอง
ป้าฟังผมนะมันคืออะไร
น้ำเลมอนน้ำเลมอน
ไหนไหนดูสิสปอนโซดาโอ๊ยเลมอนโซดา เลมอนโซดาคืออะไรวะ
ป้ามันเป็นน้ำผลไม้มันเป็นน้ำผลไม้
ฮะ
มันเป็นน้ำผลไม้
ป้าชิมสิ
เห็นไหม
จริงด้วย
ป้าก่อนป้าจะตัดสินคนอื่นนะป้าดูให้มันแน่ใจก่อน หนูเป็นเด็กหนูไม่กินหรอก
ป้าไม่รู้ลูกป้าหวังดีป้าไม่รู้
หนูเข้าใจเขาหวังดีนะป้าไม่เป็นไรงั้นป้าลบคลิปเลย
จ้า ป้าจะไม่ฟ้องแม่เกดแล้วนะจ้าป้าขอโทษป้าขอโทษ ป้าไปละ
คำสมิดา
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.